สวัสดีจ้า วันนี้นำเสนอเมนูกระเพราไข่ดาวจ้ะกะเพราหมูไข่ดาว เฮ็ดไข่ดาวก่อน ขั้นตอนแรกขั้นตอนแรกไข่ดาวก่อนจ้า น้ำมันไปก่อนจ้าน้ำมันไปก่อนจ้า
ผู้ใดมันใส่ ใส่ปีกหัก
ยังไง
ผู้ใดมาเอาไม้แง่ไก่ปีกหัก
มันขีบเขาไปเองพอกเตียงเขาปัดอันนี้ จ้า ขอบคุณนะคะมาพี่น้องบัดนี้มา ไข่ดาวก่อนเลย มาไข่ดาวสุกด้วยพี่น้องมักมักดิบกับไข่ดิบ มักไข่ดาวสุกกับเฮ็ดสุก แต่ลูกสาวจะมัก ไข่ดาวแบบว่ากระจาย ไข่ดาวแบบกระจายกระจายมาสั่น เลย เรียบร้อยจ้าไข่ดาว เอาแค่สองฟองพอ เอาแค่สองฟอง อันนี้เอาไข่แบบ แบบยางมะตูมยางมะตูมไข่ดาวยางมะตูม อืมใส่น้ำปลาเลย เรียบร้อยจ้ะ มาทำกะเพรามาผัดกระเพรากันมัน เอาพริกใส่ก่อนเลยจ้า ใส่แล้วหมูไปเลยจ้า ผัดกะเพราบ่ไอเลยจังไหนเนาะน้อง ฮะ
ปวดฉี่ปวดฉี่ถ้าเป็นปวดช้างแล้วใส่ลังลีโอได้ไหม
มาจ้ะ ใส่ทีแล้วก็ผงนัว น้ำ น้ำตาล น้ำตาลตัดรสหน่อยนึงจ้ะพี่น้อง บ่ใส่หลายจ้ะ ผัดกระเพราหมูสับ รสชาติบ่ดีหรอกจ้ะพี่น้องเพราะว่าเฮาถ้าเกิดบ่นี้เฮาก็ใส่น้ำปลาหยอดเข้าคนๆกัน ได้เนาะ เพราะว่ามันข้อหมูจะเฮ็ดแต่ไม่เฮ็ดลาบมันเหลือก็เลยเอามาผัดใส่กับหมูสับนำกันร่วมๆกัน ให้หมูสุกก่อนจ้ะ นี่จ้ะไข่ดาว เรามาเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม กะเพราใส่เลยจ้า เดี๋ยวเด้อพี่น้อง อืม เราสั่งในร้านเนาะบางร้านก็จะมีแอกกะเพรามันจะแห้งๆเนาะใส่แห้งอันนี้เฮาบ่เฮ็ดแห้งก็ใส่น้ำ คลุกๆข้าวหน่อย โอเคละจ้ากะเพราใส่ลงไปเลยจ้ากะเพราสดๆเก็บจากสวนเลยจ้า เมนูกระเพรา พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เรียบร้อยเรียบร้อย เมนูกระเพราพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า อ้าวกินข้าวกันได้แล้วจ้า เรียบร้อยจ้า ผัดกระเพราไข่ดาวเมนูวันนี้ บ่ได้ใส่ใส่ซีอิ๊วเอาซีอิ๊วดำมาจ้ะพี่น้องมันก็เลยเป็นสีสันแบบอื้อหือโอเคอยู่นะ กระเพราบ่มีผักเออบ่ได้เอาถั่วใส่เนาะมีถั่วขนมจีนเหลือก็บ่ได้ว่าใส่ นี่ไข่ดาว เมนูง่ายๆวันนี้ ไปไปรับทานข้าวกันเลยจ้า จะมีขนมจีนนำพี่น้องขนมจีนเห็นหมู่บ้านเหลืออยู่มื้อนี้จะมีขนมจีนกินกันด้วย เมนูง่ายๆพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆกินง่ายๆบ่ต้องยุ่งยากในการกินบ่ต้องยุ่งยากในการทำเลยจ้ะพี่น้อง หาง่ายๆขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาเข้ามากดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเต็งตองชาแนลจ้ะ เป็นขอบคุณมากๆ เมนู กระเพรา สำหรับแค่นี้นะจ๊ะ อาหารเย็นมื้อนี้จ้ะพี่น้อง ไข่ดาวกะเพราไข่ดาว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยจ้ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า เอาสักแปดนาทีกับพ่อพี่น้อง องุ่นเหลือแต่พวง องุ่นเขาบอกกินเม็ดดี ที่นี่นะจ้าคลิปนี้